สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Nine_SOM นะครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Pixel Gun 3D อัปเดตรีวิวนะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนออาวุธที่ 2 ของ Pixel Pass ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมซึ่งอาวุธที่ 2 นี้นะครับก็จะเป็นแนวอาวุธแนวปืนพกใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมโดยปืนพกนี้อันที่ 2 ครับก็จะได้ทำภารกิจ Pixel Pass จนถึง 69 นั่นเองนะครับผมปืนนี้นะครับผมมีชื่อว่า Deadly Knowledge นะครับผมมีความประสิทธิภาพ 423 เป็น Ocean Backup ระดับเทพยิงเร็ว 83 บรรจุกระสุน 12 นัด เดินเร็ว 75 ยิง 1 นัด สามารถขโมยกระสุนจากศัตรูได้ และรวมถึงฮิลตัวเองนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นปืนแบบเหมือนเป็นปืนเอเลี่ยนนะครับผม ก่อนจะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมการทำคลิปต่อไปด้วยครับรวมถึงการกดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยดูคลิปแนว Pixel Gun 3D เก่าๆนะครับผมสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผม โอเค แบบนี้ก็ต้องเล่นแบบอวกาศอุ้ยเดี๋ยวรู้สึก รู้สึกตาบอดแฮะ ยิงปุ๊บ มันก็จะสามารถแบบฮิวตัวเองได้เองนะครับผม เดี๋ยวมีคนอยู่จากข้างบน จิกวีเคน รู้สึกว่าจะฮิวฝั่งขวามันเพิ่มทีละ3ขีดนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆเดี๋ยวรู้สึกว่าไม่มีการซูม เฟี้ยงโอ้โหยิงจากระยะไกลแบบฟลุกหนักครับผมโอ้โห เป็นปืนเอเลี่ยนแบบบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นปืนที่แบบถ้าเกิดว่ายิงตัวปุ๊บมันจะไม่ถึงกับ one shot เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่ายิงหัวแบบ critical หรือ damage แรงๆก็จะยิ่งดีนะครับผม ติดเวเคนโอ้โหตาบอด แต่ยังผมมองเห็นอยู่ดี นี่แน่ ไปยัง headshot กันเลยทีเดียว เวลาเล่นโอ้โหเดี๋ยวหลุมดำหลุมดำ เดี๋ยวยิงขนาดยิงอุ่นเดี๋ยวโอ้โห double kill กันเลยทีเดียว โอ้โห เดี๋ยวแล้วก็บอกอย่างหนึ่งคือปืนนี้นะครับก็จะมีการ nerf เวลาโหลดกระสุนนะครับอันนี้ก็มาระมัดระวังดีๆ สังเกตดีๆว่าคือผมโหลดกระสุน snipe เมื่อตะกี้นี้ปุ๊บมันต้องให้แบบถึงขีดสุดนะครับผมมันเพิ่มแค่แบบ เลือดและเกราะ50นะครับผมครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูเลยนะครับส่วนสังเกตว่าข้างบนตรง เลือดอะเพิ่มนะมันประมาณสัก3ขีดนะครับผม ก็ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะแต่ damage ก็อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับผม เวลาเล่นถามว่าคือจูแค่สปามันทำได้ไหมก็อาจจะมี delay นะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเล่นปืนนี้ก็เล่นปืนแบบ แยกเลยนะครับผม มาเดี๋ยวไหนๆก็ได้แหละไปยัง ยิง headshot ก็ถือว่า one shot ทำได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ายิงตรงตัวปุ๊บไม่ one shot เลย นี่แน่เห็นไหมครับไม่ one shot จริงๆด้วย บอทนี่แน่ เล่นมีดก็มีด ยิงจากระยะไกลเปี้ยง ดูจากการยิงปุ๊บมันก็แบบมันถามว่ายิงทะลุกำแพงไหมไม่ยิงมันไม่เป็นแบบยิงทะลุกำแพงนะครับผม ยังยิงเป็นเลเซอร์มากกว่า เขาก็มีสันในแบบสี เลเซอร์เหมือนกัน ในระหว่างนี้ ปืนนี้ไม่มีการเด้ง สังเกตว่าสองตัวลูกกระสุนปุ๊บมันเหมือนเป็นก้อนอะไรบางอย่างนะ มันเหมือนเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ยิงจากข้างในปุ๊บโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีโล่ถอยหนีก่อนโอ้โหติด ไฟช็อต ขยับไม่ได้ โอ้โห ก็นี่นะครับคือปืนพก ก็ถามว่ามันพอเล่นได้นะพอเล่นได้ครับผม นี่อย่างที่เห็นเลยว่าแหม่มไหนที่แบบแนวอากาศนั้นก็ยังเหมาะเจาะดีนะครับผม เดี๋ยวรู้สึกสังเกตว่าตรงน้ำตกมันจะมีเอฟเฟกต์แบบน้ำตกแบบไหลสมจริงนะครับผมถ้าสังเกตดีๆในคลิปเก่าๆมันจะไม่มีแบบน้ำตกเลยนะครับผมนี่ก็เพิ่งเห็นเลยนะครับผม โหลดแต่ว่าฮิวตัวเองแบบมันแค่แบบเลือดอย่างเดียวนะครับผมไม่มีการฮิวเกาะด้วยนะครับผม บอกไว้ก่อนเลยคือถามว่ามันเอาไว้เล่น map ไหนเนาะ ส่วนตัวนะเล่น map teamfight มันก็คงจะโอเคครับผม แต่รู้สึกว่าเป็นแค่ bot มีทีมแบบ มีแมวส้มกับตุ๊กตาเดินได้ส่วน ทีมเราก็มีตุ๊กตาเหมือนกันนั่นแหละง่ายๆ เฮ้ยเจอแมวส้มแมวส้มสวัสดีครับแมวส้ม กาฟิลนึกถึงกาฟิลสังเกตเวลาโหลดปุ๊บ เห็นไหมครับผมคือเลือดกลับเกาะปุ๊บมันเพิ่มแค่ 50% ทั้งคู่เลยอะเดิมทีถ้าจำไม่ผิดคือโหลดปุ๊บมันจะดิวเต็มทุกอันเลยแต่อันนี้มันถูก nerf ไปแล้วนะครับผมน่าก็น่าเสียดายนะครับก็ถือว่าแบบควรใช้ระมัดระวังดีๆนะครับผม ก็ถือมันยังพอแบบ damage มันก็ถามว่ามัน buff เปล่ามัน nerf นะครับผมปืนใช้ snipe นี้ปุ๊บมัน nerf มันเป็นอะไรที่แบบยิงตรงตัวปุ๊บไม่ถึงกับ one shot เลยนะครับผม มันก็ต้องผมก็ต้องใช้ปืนอะไรที่มันทดแทนได้แทน อย่างที่เห็นนะ ถามว่ามันพอเล่นได้ไหมได้ครับผม แต่ตอนนี้ก็มาเก็บเกาะ โหลดกระสุนแป๊บหนึ่ง รู้จักแม่มนะก็อาจจะ ยังไม่มีคน มาแมวส้มนี่ไง ยิงหัว กาจะยิงตัวซะหน่อย นี่ headshot ตอนนี้ผมยังใส่แค่ชุดเกราะเซ็ตให้ดูเป็นยูเลยนะครับผมว่ามันยิงหัวปุ๊บมันจะแรงมากนะครับผม นี่ก็ยังแบบพอแทนได้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือจะ damage สะท้อนกลับนั่นเอง คือศัตรูยิงเราปุ๊บมันจะสะท้อน damage ไปด้วย เวลาเป็นปืนกลเมื่อไหร่ปุ๊บก็สังเกตง่ายๆเลย นี่นะ critical ดีนะผมใส่ critical ไว้ก่อนโอกาสจะ one shot แรงนะครับผม เมื่อกี้เห็น critical เฉยแสดงว่ามันน่าจะ พอแทนทดแทนได้นะครับผม นี่แหละยิงเข้าไปยิงเข้าไปนี่เนี่ย headshot นี่นะแมวส้มแมวส้มเรียบร้อย <laughs> โหลดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแมมต่อไปน่าจะต้องเจอกับคนจริงๆจังๆสักที ก็คือผัดกันไปผัดกันมานะครับผมใครที่อยากจะดูแบบเจอคนผู้เล่นจริงๆจังๆเมื่อไหร่ก็สามารถข้ามเป็นบางช็อตได้นะครับผมแต่นี่ก็มาลองทดสอบให้ดูว่าแบบมันจะเป็นยังไงบ้างหรือ อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมในคลิปนี้ก็ดูได้เลยนะครับผมโอ้โหแหลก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  จู่ๆทำไมเวลาเล่นปุ๊บมีแหลกอีก ยิงจากไกลๆถามว่ามันก็แบบได้ไหมได้อยู่แต่ตอนเล่นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอวกาศปุ๊บมันถือว่าแบบฟลุกนะครับผม น่าจะฟลุกนั่นแหละแต่อันนี้ก็ เท่าที่เห็นนะครับผม โอเคน่าจะ หมดแมตช์แล้ว โอเคก็อย่างน้อยก็ พอเล่นได้ นี่นะ มารู้สึกเล่นปุ๊บโอ้โหกระตุกปั๊บ เฮ้ยเจอคนแล้วนี่แน่เขาก็เล่นปืนพกเหมือนกันมา เห็นเขาถือปืนพกเมื่อไหร่ปุ๊บผมก็ใช้ปืนพกกลับแฟร์ๆหน่อย เฮ้ยเจอทรีแคสบามาอีกแล้วมาแล้วเจอศึกนะ เล่นสนายเฉย เอาแล้วครับเวรแล้วไงมีทีมตรงข้ามมีแต่ทีมแบบเก่งๆผมก็มีทีมแบบ บอทมั้ง นี่แน่ ยิงเข้าไปโอ้โหแหลกแหลก เดี๋ยวเขาทีมเราก็มีทริแคสบาเจ๋งเจ๋งเข้าไปยิงแลกเข้าไป เจ๋ง มายิงเข้าไปนี่แน่นี่แน่ยิงแลกกันยิงแลกกันยิงแลกกันยิง เล่นปืนพกระยะไกลผมเล่นปืนระยะไกล นี่แน่ สวนครับผมยิงแบบสวนกลับ มี ยิงเข้าไปอีเนี่ย สลับปืนสลับไปมา ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว นี่แน่ยิงบอลก็ได้ครับผมยิงบอลก็ได้ครับโอ้โหแหลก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  พอเราเล่นสักพักปุ๊บคนเยอะปั๊บเกมแหลก แหลกแหลกแหลก โอ้ย เอาเดี๋ยวรู้สึกว่าเมื่อกี้มีศัตรูยิงปุ๊บสะท้อน damage โอ้ยทำไมมันเล่นปุ๊บกระตุกปั๊บทุกที นี่แน่ เฮ้ย ยิงไปอูโน่ซะงั้น ยังมีโอกาสอยู่ตอนนี้ทีมเราก็เริ่มได้เปรียบแล้วมา ยิงเข้าไป อย่างเราก็ยิงโดนสักที อย่างน้อยก็อย่างที่เห็นนะ เล่นปั๊บกระตุกปั๊บอัดคลิปปั๊บ โอเคพอใจแล้ว อย่างน้อยก็ทีมเราชนะ ถามว่ามันเล่นแบบจุดแค่สปามไหมมันอาจจะมันพูดไม่ถูกนะอาจจะ เล่นได้แบบเดียวๆนะ แล้วแต่บางคนความคิดเห็นก็ต่างกันนะครับผมก็จบกันครับสำหรับรีวิวอาวุธปืนพกนี้นะครับก็คิดเห็นอย่างไรหลังจากดูคลิปนี้จบอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมก็จะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปรวมถึงการกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ของผมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้หรือข้อมูลผิดพลาดเป็นประการใดผมต้องขอกราบขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
Please don't waste my time, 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 time. Not trying to rewind, wind, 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 wind. I wish our hearts could come together as one.